แม่นนั่นแหละ
ถือหมดบ้านเลยติยาย
บ่หมดบ้านน่ะถือหลายคนอยู่แต่ว่า
ถือทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้มันซื้อน้ำมัน
อืม
บักแม็กน่ะมันถือทั้งบนทั้งล่าง
นี่มา
กับผู้ซื้อกับ
อืม
เสียก็ซื้อละผู้เสียก็บ่ซื้อน้ำมันผู้ซื้อก็ถือซื้อ
อ้าว โอ้เพิ่นผู้พวกหนูมาตามเพิ่นบ้านได้ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเลยกลับเลย
สองงวดเพิ่นนั่น เขาเอามาให้เพิ่นได้บ่แม่นเพิ่นได้1,100อยู่ติน้ำหมู่
ไทบ้านเฮาให้ผู้ละ100 200มันบ่ค่ะยาย
บ้านเฮาบ้านอื่น
โอ้ยเสียดายเนาะ
อันนี้เป็นยายด้วยเนาะแม่ยายน้องเจ้าคุณ
บ้านอื่นก็เอามาให้
นี่ยายเด้ยายน้องเจ้าคุณ
สองคน บ้านเฮาก็เอามาให้
อัน แม่เพิ่นก็อยู่หันอยู่บ่แม่เพิ่นโชคดีอยู่บ่แม่
บ่ถือจักคนดอกบ่ซื้อจักคน
โอ้พ่อกับแม่บ่ถือแต่ว่าชาวบ้านถือนำ
มัน พ่อกับแม่บ่ซื้อ
แล้วน้องเจ้าคุณไปไสแม่
มื้อนี้อั่นบุญเลี้ยงบ้านบ่มันสิอยู่พุ่นติเหรอ
อยู่ไส
เขามาไปบุญนี่อยู่เฮียนนี่ล่ะพ่อกับแม่มันก็มาวังหัน
อืม มาตามก่อนแค่
ได้ไปบุ เออ
4มื้อแม่อีก2มื้อเลขออกก็เลยบ่มา
พากัน พากันมาเห็นอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นทันได้ได้ก็เลยบ่ได้ตาม
เพิ่นบ่ทันได้เลยบ่ตาม
มาหาถ่ายรูป
บัดที่นี่บัดเพราะว่า บ่ได้มาตาม
อันเดแม่นบ่
ในสองมื้อ
อืม
อันนี้ตอนนี้ก็พอละ
เพิ่นเลย
ยังปูตาอยู่มื้อนี้
โอ
โอ
ท่านเขามา
้
้
ไปบุ
เพิ่นอาจสิบ่ได้บ่เนาะ
หมอลำหมอจะปีเดียวนี้
อืมยัง
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยบ่น้องเจ้าคุณนี่
จ้า
ยายว่ะ
โอ้
มันเป็น17 6 1 6 7นี่ล่ะมันบอกนะ
เออ
โอ้ 167
มันออก 116
ตัดไปใส่กันก็เลยถือหมดเลยเนาะ
กับ 17ข้างบน1ข้างล่าง
โอ้
17ข้างบน117 116
อื
ข้างบน 116
ม
พอแล้วพอแล้ว
มีคนถูกสามตัวหลายบ่ครับ
เพิ่น
บ่มี
มีแต่สองตัว
เพิ่นให้
มีบักแม็กนั่นล่ะคือ
16เพิ่นให้ 167ตัดแล้วมันเลยเป็น16กับ17กับ67ก็เลยเข้าบนเข้าล่างอ๋อแล้วแม่ลูกอ่อนถือบ่นอนเนี่ย ถือน้ำเพิ่นบ่
บัวจ้ะ
อืมอื
บ่ได้ซื้อเอาแต่ 64หรอกพี่
ม จันตีทะเบียนรถก็บ่ถือเนาะแม่เนาะ
บัวจ้ะ
อืมวันนี้น้องพีชตีไปแม่
บัวจ้ะ
น้องพีชบ่ทันตีเอาแสดงว่าไทบ้านชาวบ้านเฮานี่รอน้องเจ้าคุณผู้เดียวติงวดนี่
บ่รู้ผู้ใดถามมันบอกกระถือกอยู่
อื
เขาเจ้าซื้อนะกระถือก
มอืมอืม
ถือกหลายพอแม่
เพิ่นป้อนเขาลูกเพิ่นเอามื้อนี้เพิ่นเลี้ยงบ้านก็สิบ่ได้อยู่ติคันเพิ่นไปอยู่นำหมู่เพิ่น
บ่ซื้อ เลี้ยงบ้านจังว่าจัก ใกล้ออกไปมื้อนี้
ป่ะ
งวดนี้
มาไปบ่
จังไหนจักสิเห็นเนาะบัดนี้สิได้ทาเด้เนาะนี่เนาะ
อืม ทานั่นแล้ว อ
สิได้ทาเพิ่นนี่บัดที่นี่
ืม เป็นพระเป็น
บ่แม่นเขามาแล้วเด้แต่ว่าจักไปเพิ่งมันไปหางัวอีกแล้วบ่
พระเอกอะ ป้าถือทั้งบนทั้งล่างให้ 1167
เอ้บักแม่ได้ตั้งบักหลาย
ลางคนก็ได้หลายบ่แม่
คูณละร้อยคูณร้อยพุ่นติเมียก็ได้
อื
<laughs>
ม
บ่ต่ำกว่าร้อยดอกเขาเจ้าน่ะ
ล่างทั้งบน
โอ้พุ่นแบ่งให้ผู้ละ100
อืม
200ได้พันกว่าอยู่แม่นบ่แม่
จ้า
แม่เราเป็นยายเป็นคุณยายของน้องเจ้าคุณเป็นแม่ของแม่น้องเจ้าคุณนะคะ
สองงวดเพิ่นก็ได้น้ำเพิ่น1,100
สองงวดแล้ว
อืม
งวดที่เฮาสัมภาษณ์อยู่หันนั่นนะ
200 300ละ ไม่ขาด
เราบอก
170
170แต่ว่าตอนท้ายๆเราว่า เก้า
เออ
ไปรีคลิปเบิ่งจังมีตอนท้ายๆว่าเราว่า79ดิเฮาบัดอันบ่เขียนขึ้นนะบ่ขึ้นหน้า
อืม อืม
ตัดไปก่อน
จอแม่ บัดผู้เขาเจ้าเบิ่งคลิปจบเขาเจ้าถือได้บ้านนี่ถือหลายคนอยู่เขาเจ้าก็แบ่งให้
อืม เขาเจ้าก็
ก็เลยว่า
เอามาให้นำ
มันแม่นอยู่บ่แม่นเด้อครับผมได้บอกอยู่79แม่บ่ได้ขึ้นหน้าจอเลยไปรีคลิปเบิ่งแม่นอีหลีเราว่า170แต่ว่าตอนท้ายๆคลิปเราว่า79ครับ
อืม อืม
บัดบ่ขึ้นจอบัดนี้
อืม
ก็เลยว่าถือสองงวดซ้อนแล้ว
สองงวด
วันนี้บัดบอก1167เขาเจ้าตัดซื้อและถือทั้งบนทั้งล่าง
เมื่อ เมื่อคืนนี่วันพระ
เข้าไปตามหาน้องบ่
เมื่อคืนนี่วันพระ ต้องไปตามหาน้องให้พ่อมันนะคันบ่ตามหาก็มันก็สิคาดกันอีกอะนะ
คันบ่อยู่เฮียนก็สิอยู่ฝาย
อื
ที่เขา
ม
ต้องจ้างคนไปตาม
บ่ทันเลิก เขาบ่ทันเลิก ไปถาม
ต้องจ้างคนไปตาม
คันพ่อแม่เขาอยู่ก็ต้องถามพ่อแม่เขาก่อนนั่นเขาอยู่
บ่ขี่ไปตามเองโลดอยู่ฝ่ายนี่
อยู่ไฟ
เฮียน
แม่นค่ะ
โอ้ยเนาะ
แต่เจ้าก็ซื้อให้ ไปเล่นอยู่ทางนอกบ้านเห็นไหมค่ะ
ต้องไปตามคุณมันบ่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ไปมาเจ้าก็คือเขาบ้านหมดแล้วอยู่ไสล่ะคือกัน
อันนี้แม่น้องเจ้าคุณเด้อค่ะ ยายเพิ่นว่าไปลองถามแม่เพิ่นเบิ่งว่าลูกมาไปว่าซั่นน้องเจ้าคุณมาไป
บ่ทันมาจ้ะ บ่ค่ะพุ่นละเจ้าไปทางนอกบ้านพุ่นละค่ะ
ต้องไปตามเพิ่น
จ้าเล่นอยู่ทางนั้นล่ะต้องไปเบิ่งสวัสดีค่ะ
บ่โยนบ่
บ่ทันเข้ามาค่ะ
โอ้เสียดายแฮะ
เสียดายให้ยายว่าบอก167แม่นบ่
แม่นค่ะ
ผู้เขาเจ้าตัดถือทั้งบนทั้งล่าง
แม่เขาเจ้าก็ซื้อนำ
พวกหนูมาตามอยู่สองมื้อแล้ว บัดนี้ก็เลขออกสองมื้อเลยบ่ได้มาแม่ป้า
มันได้ตำได้เงินบ่หน่อย
ไปพ่อเพิ่นอยู่อันที่แม่บอกว่าอยู่บ้านหลังนั้นไปตามแล้วเพิ่นว่าบ่ทันได้ครับเดี๋ยวจังมาเด้อว่าซั่นก็เลยพานกลับเลยมื้อนั้น
จ้า อืม จ้า
เดี๋ยวไปตามน้องเจ้าคุณก่อนเด้อค่ะ
จ้าแล้วไปเบิ่งทางคุณเบิ่ง
คือได้ยินเพิ่นเว้าแม่นอีหลีบ่ลูก ว่าถือหมดบ้านเอ้ยบ่แม่นถือทั้งบนทั้งล่างถือคุ้มนั่นแม่นบ่
บอกเพิ่นตัวใดลูก
มื้อแม่มาบ่ทันได้เนาะแม่ก็เลยบ่ทาย
ไอ้บัดถือทั้งบนทั้งล่าง
มันเรื่องจริงบ่เพิ่นว่าบอก167น่ะแล้วก็ตัดซื้อ16 17 67
ครับ ครับ
เพิ่นแบ่งค่าขนมอยู่แม่นบ่ลูก
ครับ
อันงวดมื้อนี้คือได้ยินข่าวว่าน้องเจ้าคุณไปเพิ่นเลี้ยงตะปูแม่นบ่ลูก
เพิ่นเลี้ยงบ้านบ่มันเลี้ยงตะปู
ครับ
เพิ่นได้เลขบ่ลูกเพิ่นบอกบักลาบ่
บ่ได้ครับ เพราะได้ไปเอาคนหลาย
โอ้หันไปเอาคนหลาย ปาดเสียดายให้เนาะงวดว่าหัน หางวดว่าหันก้อนเลขออกจากมือ
เออ
ได้ยินมันว่าก้อนมือเดียวบ่ที่
ครับ
หน้าบ่ได้มาสัมภาษณ์
ครับ
เสียดายเสียดายเสียดาย
เนาะ เพิ่นตำ
มีหยังเฮ็ดเพื่อนนั่นตำใบไทยบ่
เพื่อนตำไปไทยเพิ่นเลยหัว
อืม
เพิ่นเลยคำ
ครับผม
อันมื้อใดสิไปหาปู่ลูก
บ่รู้ครับ
อันงวด เพิ่นเก็บหลังเพิ่นเพื่อนเพิ่นงวดวังหันนี่ ไปก้อนเลขออกผู้ใดพาไป
บ่ครับ
พ่อพาไป
พ่อก็ไปนำ
พ่อไปนำ
ได้แบบใดลูกจุดธูปหรือว่าจั่งใด
ก็บ่ได้จุดครับ
ไปนั่งสื่อสารคือเก่า
ไปกวด
โอ้ไปกวาดใบไม้ไปทำความสะอาดคือเก่า
ครับ
บัดนี้ก็มานั่งเอา บ่หรือจั่งใด
ก็นั่งเล่น นั่งสมาธิ
อ๋อนั่งสมาธิเอา
นั่งเล่นนั่งสมาธิคือเก่าแบบเก่าเลย
ครับ
แล้วตัวเลขก็ผ่านตาคือเก่าแม่นบ่ลูก แล้วเวลาน้องเจ้าคุณนอนนี่ บ่มีความรู้สึกว่าฝันเห็นตัวเลขผ่านตาคือนั่งสมาธิเลยบ่ลูก
บ่ครับ บ่
แปลกเนาะ
บ่ฝันจักเที่ย
บ่มีความฝันจักเที่ยมีแต่นั่งสมาธิแล้วก็จังเห็นเลข
ครับ
ลุงเฮงจังเว้าคือเนาะลุงเฮงว่าอันที่น้องเขาว่าเลขลอยขึ้นอันนั้น
ใช่ อ๋อมันขึ้นมาในหัวเลย
เพิ่นที่เฮามาตามงวดแรกเนาะ
มันสิเป็นคล้ายๆครับนิมิตคล้ายๆนึกได้เลยนะเป็นนิมิต
แปลกเนาะ
มันสิจำอยู่ในหัวบ่เห็นเป็นภาพนะ บ่เห็นเป็นภาพที่อยู่ในหัวเป็นซั่นบ่ลูก
ครับ
คนที่เป็นแบบนี้ได้คือคนมีจิตสัมผัสได้ลุงไม่ใช่คนธรรมดานะคะ
คนมีจิตสัมผัสคนมีสัมผัสที่หก แล้วค่อย ว่าสื่อสารได้นะ
แปลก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 
สื่อสาร
พ่อแม่เพิ่นก็บ่อยากเว้าหลายมีแต่ว่าไปนำหาโลดอยู่ท้ายบ้านหรืออยู่หม้องใด
อ๋อบุญบั้งไฟบ่แม่นเที่ยงบ้านได้ไปได้ย่างมานี่ก่อน
อยู่พุ่นเพิ่นเก็บแล้วแม่ลูกหมอลำก็เจ็บแล้ว
ครับ
เพิ่นเลิกแล้วเนาะ งั้น
หางเดียวโคโลเลยแต่สามตัวบัดมาตัดซื้อถือทั้งบนทั้งล่างป้า
ก็ไปเอามองศาลน่ะศาลน้อยๆอะ
สารน้อยๆอยู่หม่องคูนั่นน่ะบ่
ครับผม
ที่ว่าเพิ่นเก็บ
ที่เพิ่นเก็บของ
ห่านหมอลำอยู่นี่
ที่เพิ่นไปเลี้ยงอยู่นี่บ่
ครับอันที่แบบที่มันเป็นใหญ่ๆแล้วก็มีศาลตะปูน่ะ
จ้า ป้า
มีอยู่ศาลตะปูแม่นบ่ลูก
ครับ
มื้อใดอีพ่อสิพาไปกวดตาดให้ปู่บัดนี้
บ่รู้ครับ มันงอน
ต้องเบิ่งก่อน ส่วนมาก 90% นี่พ่อสิพาไปใกล้ๆมื้อเลขออกแม่นบ่
ครับผม
คันมาแล้วก็ย้านบ่ได้เนาะก็ต้องมาช้าแม่นบ่คุณลุง
ก็ต้องมาช้าจักหน่อยประมาณวันที่11 12
แต่ยิ่งบ่ค่อยสิมามื้ออื่นเลยบ่คิดมาเลยไปเอา เอาไปเอา
ผู้ใดก่อ
ตาเฮงครับ
ตาเฮงนี่ล่ะ
ไปเห็นว่าสิมาแต่บ่เห็นมาก็เลยไปเอา
ไปเฮงใส่นะ โอ้งวดก่อนนั่นบ่
ตา
ก็เลยฟ้าวไปเอา
นั่นแหละตาเฮงว่าสิมาบ่มาแกก็เลยไปบ่รอดตาเฮงเลยตาเฮงมาแล้วเลขออกแล้วบาดเนี่ย
บ่ เลขออกก่อน เอาก็ ต้องให้มาตามน้องเพิ่นตัวเนาะ
จังมาตาม
ครับ
ต้องมาตามเมื่อใดสิไปเอา กะว่า
มื้อเลขออก
เฮ้ยอย่าไปเลขออก FC สิซื้อลอตเตอรี่บ่ทัน
ไปก่อนเนี่ยต้องไปก่อนอย่าเปิดฟ้าเปิดลูก
แล้วก็เปิดได้ค่ะเดี๋ยว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่8บ่
ฮะ
วันนี้วันที่8จ้ะ
มื้อนี้วันที่8
วันที่8
วันที่
ใกล้ๆมื้อเลขออกแล้วครับ
อันไปก้อนเลขออก
สองมื้อ
จัก3 มื้อได้บ่ที่ว่าสมมุติว่าเลขออกวันที่16เนาะ
ไปวันที่ 13
ประมาณวันที่14ยายสิมา
ครับ
ยายนนทิยาสิมาหรือพ่อเฮงสิมาสิน้องเจ้าคุณไปจากวันที่13ได้บ่
ครับผม
ไปวันที่ 13บอก
วันที่ 14
เอ้ย
ไปวันที่ 13วันที่
มามามา
ข้าวเหนียว
14ก็สิมานี่กันนะครับ
ข้าวเหนียว
เออ
ข้าวเหนียว
โอ้ยตกใจ
เอาไป คันน้องเจ้าคุณไปวันที่ 13นะลูกเด้อ
โอ้อาบน้ำแล้วตัวนี้
วันที่14เดี๋ยวแต่เฮงสิมาหา
ครับผม
ไปวันที่13วันที่ 14
ครับ
วันที่ 13ให้พ่อพาไปกวดตา
แต่เฮงสิมา
ครับ
แล้ววันที่14ย่ายังสิมาสัมภาษณ์เด้อลูก
ครับ
นะคะ
เอาตามนั่นเด้อครับเด้อ
ครับผม
แล้วค่อยมา
จังมาตาม
ตามน้อง
ข้าวเหนียว
กันอีกที่นะคะ
เพิ่นอีกนะครับ